คุมน้ำตาลในเลือดได้ง่ายๆ ทุกๆวันมีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะหนึ่งเลยค่ะ ดื่มน้ำเปล่าค่ะ อย่างน้อยค่ะ ให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะคะ หรือว่าทานให้ได้ตามน้ำหนักตัวนะคะ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะสองค่ะ ก่อนซื้ออาหารนะคะ ให้อ่านฉลากโภชนาการหรือว่าดูปริมาณน้ำตาลนะคะ ในทุกๆครั้งนะคะสามค่ะ กินผักค่ะ ให้ได้มากกว่าข้าวนะคะสี่ค่ะ ของหวานนะคะ อย่างน้อยค่ะ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอนะคะห้าค่ะ กินข้าวกล้องค่ะ ดีกว่าข้าวขาวนะคะ เพราะว่าดัชนีค่าน้ำตาลจะต่ำกว่าค่ะหกค่ะ สั่งหวานน้อยให้ชินนะคะเจ็ดค่ะ ขยับร่างกายบ้างนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดของเราค่ะ ดีขึ้นค่ะแปดค่ะ ไม่กินขนมหน้าทีวีนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินขนมหน้าทีวีค่ะ มันจะทำให้เรากินเพลินค่ะ แล้วจะกินเยอะเกินไปน้ำตาลพุ่งได้นะคะเก้าค่ะ แนะนำว่าให้หาพวกวิตามินนะคะเสริมนะคะ ญาดาก็แนะนำตัวนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า glucare นะคะ จะเป็นวิตามินนะคะ ช่วยเบาหวานความดันไขมันนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูในส่วนของต้นเหตุหลักก็คือตับอ่อนนะคะสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ